สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องโบโบ้ซาวด์ครับ <laughs> มื้อนี้ครับ มีงานอีกแล้ว ลงเครื่องเสียงในชุด 2x2 นะครับลำโพงตั้งอยู่พู้น มื้อนี้ลงเครื่องเสียงในชุด 2x2 นะครับ อุปกรณ์ของเราก็มี เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมมิก ท็อปโป
กินแล้วเขาไม่เห็นอีกก็ได้
ท็อปโปที่2208ตัวเก่าครับ เครื่องคอมเครื่องหนึ่งคือเก่าครับ ก็มีอุปกรณ์ตัวเก่า แต่มื้อนี้ เราใช้แอมป์แบบว่า ครับแท่นละ channel ครับ แท่นบนกะครับ channel หนึ่ง แท่นล่าง channel หนึ่ง อันนี้ก็คือเสียงกลาง ใบหนึ่ง นะครับทางนี้ก็เสียงกลางอีกใบหนึ่ง นะครับ ตัวล่างก็จะเป็นเสียงเบส ข้างละ4โอห์มข้างละ2ข้างละ2ข้างละตู้ตู้ละ2ดอกนะครับ อันนี้ก็ channel ละตู้ตู้ละ2ดอกคือกันครับ แอมป์รุ่นนี้ครับ เวฟเทค ใช้ดีครับ รุ่นนี้วัต 8 โอห์ม วัตตัวนี้วัต 8 โอห์ม ผู้ผลิตเพิ่นเคยบอกว่าอยู่ประมาณ450 วัตต์นะครับ เป็นแอมป์วัตต์บ่หลายแต่เสียงดีครับ สุดยอดเลย ตัวนี้ รุ่นนี้ครับ XLI 4800แต่ตัวนี้เราบ่รู้ว่าสเปคใด น่าจะเป็น 8 โอห์มอยู่800 วัตต์นี่แหละครับคิดว่า แต่ว่ามันเป็นแอมป์โหลด 2 โอห์มได้เพิ่นว่า ก็เหมือนเดิมครับคอร์ด DB Mark คอร์ด DB Mark ไม่ โปรยูโรเทค นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาไปเบิ่งการตั้งตู้ว่าเราตั้งตู้แบบใดครับ คือ มื้อนี้เราตู้บ่ได้ห้อยนะครับ มื้อนี้เป็นตู้ตั้งพื้น
จนบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนา
นี่ครับ
จะถ้าจะหล่นลงพื้น
มื้อนี้ ตู้เราตั้งแบบนี้เลย
ไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไป
เบ ส2ใบ
แม้มันจะไม่หมดสิ้นความหวัง
เสียงกลาง2ใบนะครับ
กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง
เสียงกลาง 2 ใบ
หัวใจของฉันเจ้าจงเข็นมา
เบส2ใบ
ขึ้นมาบ้านเพื่อนสันของเขาไม่เห็นหน้าเจ้าละคนเขาอย่ารอให้คิดพ่อละคนส่งมาดังให้คิดพ่อคนส่งแต่นั้นคันจะมาเมื่อชายส่งขึ้นแน่นอน ให้ส่งเคน เดินนางน้องเอ๋
เดี๋ยวมื้อนี้พาเบิ่งข้างหลังนะครับ การต่อสาย
เมื่อชายส่งเงินสาเด้อน้อง
ครับ ต่อสายเส้นละ ตู้เส้นละตู้เลยครับ
ใส่บ่ได้ครับอีกหนึ่งผลงานก่อนละ
อันนี้พาไว้ปกเครื่องนะครับ บรรยากาศงานของเรามื้อนี้ครับ เพิ่นว่าบ่ทันให้เปิดแฮงนะครับ ตู้ก็บ่ทันใส่ฟิลเตอร์ดอกครับเดี๋ยว
พิเศษหลานสาวเจ้าภาพครับเป็นผลงานการรับดี
แล้วงานนี้ งานหน้าก็สิเห็นตู้เฮาใส่ในรูปแบบใส่ฟิลเตอร์ นะครับก็สิงามกว่านี้ เบิ่งงบก่อนครับคันงบบ่ฮอดฟิลเตอร์ก็อาจสิเป็นผ้ามาติดเลย
หลานสาวเจ้าภาพผู้นางสำลาบอยู่หน้าเวทีแต่หน้าตาดีๆมาลำบ้านนี้ไอ้แฟนดีใจ
<laughs> ผ้ามาติดมื้อนี้
ถือ
มาในรูปแบบตู้เบส 2ใบ
ไม่ทราบว่าเตรียมไว้บอก บางคนถือพวงมาลัยสองคอของอายยังว่างเลยจัดงานยิ่งใหญ่มีแขกมากมายมา
เสียงกลาง 2 ใบนะครับ มาครับมาย่างเข้าไปเบิ่ง เครื่องเฮาต่อ
นั่งคืนนี้เขามีหมอลำสาวน้อยนาง
มื้อนี้เฮาบ่ต้องย้านฝนนะครับ นี่ครับอาจารย์มือมิกของเฮามื้อนี้ครับ <laughs> นี่ครับมื้อนี้บ่ต้องย้านฝนครับเพราะว่า ตั้งอยู่ใน ตารางเรือนเพิ่นเลยครับ ตั้งอยู่ตารางเรือนเพิ่นบ่ต้องย้านฝนเลย นี่ โอเคครับมื้อนี้ก็ นำเสนอ นี่ประมาณนี้ตู้ก็อยู่ฝั่งพุ่น <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวเฮาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับว่าคลิปหน้าเฮาสิตั้งตู้แบบใดเฮาสิเอาขนอิหยังไปแหน่ นะครับ มื้อนี้ก็มีอันนี้พร้อมนะครับพัดที่เขาเอิ้น ช่วยขยายสัญญาณไมค์ นะครับ <laughs> โอเคครับพ้อกันใหม่คลิปหน้ามักก็กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ